สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกคน วันนี้เลิกงานแล้วหิวมากได้นี่ แวะร้านขนมปังเนาะ ขอกินก่อนเนาะ <laughs> พูดเปิดคลิปปุ๊บเลย ขอโทษนะคะ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลิกงานแล้ว จีก็เลิกงานแล้วนะคะ พอเลิกงานมาจีก็แวะซื้อขนมปังนี่ หิว หิวข้าว หิวมากๆ เดี๋ยวขอกินอันนี้รองท้องก่อนนะคะทุกคน มันจะเป็นคล้ายๆกับมีซอสซิสมีขนมปังข้างในหรือเปล่าเนาะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ข้างในเนี่ยเนาะ นั่นแหละ ขอกินก่อนนะ มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ หิวมากเลยค่ะหิว อร่อย แต่รู้สึกว่าจะเย็นๆเนาะ ดูเผินๆเหมือนโรตีเนาะ หิวข้าว กินคำใหญ่ๆเลย แต่เป็นคนเคี้ยว เคี้ยวช้า เคี้ยวเร็วไม่ได้ เคี้ยวเร็วไม่เป็น เต็มปากเลย อยากรู้ว่าอะไรข้างใน มันใส่ไส้อะไรก็ไม่รู้ แซ่บหลาย กินนำบ่จ้า เดี๋ยวจะแบ่งให้ มันบ่แซ่บดอก บ่ต้องอยากกินนำข้อยดอก ทำหน้าฟินๆ เนาะ ชิ้นเดียว 4 นาทีแล้วยังกินไม่หมดเลย ถ้าเอาไปเวฟหน่อยเนาะ อร่อยเลย ลืม หิว หิวเลยลืมเวฟ เดี๋ยวท้องเสียเด้อ กินอาหารเย็นอย่าท้องเสียเด้อ สนอก ใช้เวลานานมาก ในการกินและในการเคี้ยว ไม่มีใครทำได้เหมือนจีนะคะทุกคน 6 นาทีแล้วเห็นไหม 6 นาทีแล้วยังกินไม่หมดเลย หมดแล้ว